สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายจ๋าสิพากินหยัง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องอยู่นี่ยี่ห้อยังบ้านเฮาก็บ่มีแล้วเนาะยายจ๋าก็หั่นได้หอมกระเทียมนะคะพริกผงมะนาว น้ำปลา นี่เครื่องเคียงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเทปลากระป๋องกันเลยนะคะ ลงไปเลยหูยอยากให้มาเบิ่งไกลๆ
มาปรุงกันเลย
นะคะมาปรุงกันเลยตามมักอันนี้เครื่องเคียง มีหอมแดง กระเทียมซอยนะคะใส่ลงไปเนาะ ค่อยใส่พริกผงเด้อมื้อนี้น้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้าเอาตามมักเจ้าของ พริกป่น1ช้อน ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ น้ำปลาพริกป่น มะนาวบีบจวดจวด เมนูยอดฮิตนะ แต่เขาก็กินอยู่ประจำอยู่แล้ว <laughs> มื้อนี้เลยมาเฮ็ดวิดีโอกินปลากระป๋องตาม เขาเอิ้นหยังก็ตามเทรนเขาว่าซาน นะว่าซาน <laughs> มากินก้อยปลากระป๋องกับข้อยเด้อพี่น้องเอ๋ย บ้านเฮากระป๋องปลากระป๋องป่องหนึ่งนี่ต้องแกงใส่ผักบุ้งแกงใส่มะกอ กินได้ทั้งครอบครัวเด้อนี่กินฮอดสมัยก่อนนะคะ เมนูแซ่บคือเก่าเด้อว่าเด้อยำปลากระป๋องเนี่ย พริกผง พริกผงนี่พริกขี้หนูน้อยเด้อบ้านยายจ๋ากิน นะ แซ่บคือเก่าตักข้าวมาหน่อยนึง มาจ้ะพี่น้องค่ะ บ่มีผักชีนะคะ อยู่บ้านเราได้ผักชีใบเลื่อยเนาะ ผักชีใบเลื่อย แต่อีแซ่บ เมนู สะดวกยามเฮ็ดงานมาไม่เมื่อย กินประจำอยู่แล้วที่จริงนะ แต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอ ตอนนี้กำลังดังเป็นกระแส ปลาตัวใหญ่ๆ อือหือ ยั่วอยู่คือกันเด้อ <coughs> ว่าไปแกงใส่สิ้นร้อนก็แซ่บ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้ว กัดเจอกระเทียมเจอหอม เมนูสะดวกสบาย รวดเร็วทันใจ เผ็ดอยู่เด้อ พริกสดยายจ๋ามีแต่ในตู้แข็ง ถ้าเป็นบ้านเฮา ปลากระป๋องป่องนึงกินกรุ๊บทั้งครอบครัวมากินผู้เดียวสังซี่โอ้ยกินโปมเด้อโดนแม่ตีเด้อ <laughs> ต้องตักข้าวหลายๆกับน้อยๆอย่ากินโปม <laughs> สะออนพี่น้อง อิ่มแล้วกินข้าวบด เพื่อไว้หิวรอบบ่ายบ่ทิ้งเด้อ อยู่นี่ต้องคิดฮอดถึงคุณค่านะคะ กินทิ้งกินขว้างบ่ได้ ของแพงพี่น้องจ๋า ถ้าบ่หิวก็เป็นมื้ออื่นเนาะ มื้อจากกินข้าวบ่ายแล้วก็บ่ได้กินข้าวแลง บ่แม่นว่าบ่กินอ่ะ มันบ่ยากเนาะ ถ้ายากก็กิน บางมื้อ ถ้าบ่ยากแล้วก็แล้วไปนะฮะ เหลืออยู่หน่อยนึง มันไปใส่กระป๋อง ใส่กระปุกไว้กิน ไปแล้วค่ะพี่น้องขาเมนูยุดเห็ดนะคะกำลังฮอตติดอันดับแซ่บคือเก่าจริงๆแล้วเป็นเมนูประจำยามไปเฮ็ดงานกลับมาเมื่อย ถ้าบ่ไหวเฮ็ดกินบ่ไหวนะคะปลากระป๋องทอดไข่นี่ต้มมาม่านะคะ สามเมนูนี้บ้านนี้ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋ายามหิวยามสั่นยามโซขึ้นมาเปิดกระป๋องก็ได้กินโลดเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ